ธรรมะย่อมคุ้มครองผู้ประพฤติธรรม นะ โยมเชื่อเถอะ มีธรรมะแล้วเจริญ นะไม่มีไม่เจริญ ไม่มีที่มีธรรมะแล้วจะไม่เจริญไม่มี แล้วยิ่งโยมนั่งสมาธิเนี่ยพระพุทธเจ้าก็บอกแล้วมันจะเป็นเหตุสมปรารถนา วิญญาณังปฏิทิตัง ในสมาธิเนี่ยพระเจ้าจะเรียกว่าปณีตายะธาตุยาธาตุอันปราณีต ธาตุปราณีตเมล็ดพืชตกลงไปแล้วเจริญดีไหมเจริญดีแล้วถ้าใครได้สมาธิยิ่งสูงขึ้นยิ่งเจริญเติบโตรวดเร็ว